สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ วันนี้นะครับผมนะครับได้หยิบยกเจ้าตัว Hamilton มาให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะครับ เนื่องจากเจ้าตัวแบรนด์สวิตต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีใครไม่รู้จักแบรนด์แบรนด์นี้นะครับ Hamilton นะก็นำเข้าโดยจากเดอะสวอตกรุ๊ปเหมือนกันนะครับ เป็นเครือเดียวกับพวกมิโดลาโดอะไรเลยนะครับ คนนำเข้ามานะ ก็จะเป็นในเกรดเดียวกับพวกทางมิโดอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะราคาของเขาก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น กว่าบาท อยู่ประมาณเกรดประมาณมิโดนะครับ แต่ในหมวดหมู่ของคอลเลกชันอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะเท่าในหมวดของมิโดหรือว่าทางทิโซนะครับ ก็วันนี้เราจะไปรู้จักเจ้าตัว Khaki Field ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในคอลเลกชัน Titanium Auto นะครับ ซึ่งกำลังจะมีเข้ามาในบ้านเรานะครับ ใครที่ชื่นชอบในกาใน Khaki Field นะครับ แล้วก็ชอบที่มันเป็นไทเทเนียมด้วยเนี่ย ผมว่าเรือนนี้ต้องดูเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งเรือนที่ผมดูแล้วนะ มันเป็นนาฬิกา Field Watch ที่ ครบถ้วนแล้วก็ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับ คือในในคอลเลกชัน Titanium Auto เนี่ย คอนเซปต์ของเขาเนี่ย ก็เขาก็อยากให้มันเป็นแบบนาฬิกา Field Watch ที่แบบเอามาใช้งานจริงได้ในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็อยากเน้นน้ำหนักเบา แล้วก็ออกแนวแบบ military style นิดๆนะครับ ออกแบบแนวทางการทหารหน่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เรือนนี้ก็ถือกำเนิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูพิกัดรายละเอียดตัวเรือนกันก่อนนะครับ ก็นะครับตัวเรือนของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่สิบสอง นะครับ อ่าก็ lug to lug จะอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ หูสาย ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจก sapphire นะครับ แต่ sapphire ในที่นี้จะเป็น sapphire ที่ไม่ reflect นะครับ คือจะไม่ได้เคลือบสารกันสะท้อนมานะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าอันเนี้ยตรงคอนเซ็ปต์มากในของนาฬิกาพวก Field Watch ต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดูในพวก Khaki Field หรือว่าในคอลเลกชัน Field Watch ต่างๆเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วตัวกระจกเนี่ย ถ้าเขาทำมาเป็น sapphire แล้วเนี่ย ในส่วนใหญ่นะ ถ้าถ้าแบบไม่ได้เป็น Field Watch อย่างแท้จริงเนี่ย เขาจะทำมาเป็นแบบไม่ไม่ reflect เพราะว่าจุดหนึ่งเนี่ย เพื่อที่จะเอามาใช้งานในเรื่องของอ่าเป็นนาฬิกาทางการทหารจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูตัวหน้าปัดของเขาเนี่ย คือมันเปรียบเสมือนตัวกระจกขนาดย่อมๆเลยนะครับ ยิ่งที่ถ้าเป็นหน้าปัดดำเนี่ย การสะท้อนต่างๆเนี่ยทำได้แบบอย่างดีมากๆเลย แต่ก็ไม่ถึงกับ ทำให้การมองนาฬิกาการมองเวลาของเราเนี่ยคลาดเคลื่อนหรือว่าผิดพลาดได้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เดี๋ยวผมจะลองชูนิ้วให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมชูนิ้วสองนิ้ว คือแบบมันไม่ได้เคลือบสารกันสะท้อนมานะครับ เวลาการที่มันจะโดน reflect อะไรต่างๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะครับ มันเป็นหนึ่งเรือนที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันทำออกมาได้ ค่อนข้างที่จะดีตอบโจทย์ในในในเรื่องของ Field Watch มากๆเลยนะครับ ก็ในส่วนนี้ผมก็ลองค้นหาดูนะทาง Hamilton ต่างๆ ที่เป็น Field Watch แล้วก็มีกระจก sapphire บางรุ่นก็มีนะครับ บางรุ่นก็ส่วนใหญ่จะจะไม่ใช่เป็นแบบ sapphire ที่เป็นแบบ reflection นะครับที่ที่จะไม่ได้ทันแบบกันสารมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นกระจก sapphire แบบเปล่าๆ แล้วบวกกับตัวกระจกของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบโค้งโดมด้วยนะครับ เพราะเวลาเรามองตรงๆเนี่ยมันก็ให้ให้ feel ที่แบบคล้ายๆเป็นตัวสะท้อนกับเรานะครับ แต่ก็อย่าลืมว่านาฬิกาก็ต้องบอกเวลานะครับ การบอกเวลาของเขาเนี่ยก็ทำได้อย่างชัดเจนโดยการใช้สีเดียวกับสาย สีเดียวกับให้มันตัดกับตัวหน้าปัดที่เป็นสีดำนะครับ ซึ่งอันนี้ผมชอบมากเลยในสีนี้นะครับ แล้วก็บวกกับตัวเรือนนะครับที่เป็นไทเทเนียมนะครับทำออกมาเคลือบเป็นอ่า black พี วี ดี นะครับ เคลือบไทเทเนียมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันเลยทำให้อ่านาฬิกาเรือนนี้มันดูแบบ look ที่แบบหล่อมากนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกา field watch แบบอย่างแท้จริงนะ ก็ถ้าเกิดเราสังเกตนาฬิกาพวก field watch ต่างๆ ที่ใช้ในทางการทหารเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะ ถ้าเอา field watch จริงๆ เขาจะบอกเวลาอย่างเดียว จะไม่มีมาดูวันวันที่อะไรต่างๆเลยนะครับ ซึ่งเรือนนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องในช่องนอกเนี่ย คือการแบ่งช่องเนี่ย คือเรารู้ได้เลยว่ามันเป็น field watch แน่นอนนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูตัวเข็มชั่วโมงนะครับ ที่ปลายเข็มชั่วโมงจะมีปลายยาวๆสีดำนะครับ แล้วก็ตัวเข็มนาทีก็ที่มีปลายปลายสีดำนะครับ ซึ่งการอ่านค่าเวลาเนี่ยผมบอกเลยว่าอ่านค่าเวลาได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ในตอนกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกๆตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีออกส้มๆ สีออกน้ำตาลน้ำตาลสีอิฐอย่างเงี้ยนะ ในในตอนกลางคืนเนี่ยแบบอย่างชัดเลยนะครับผม ก็ผมว่ามันเป็นหนึ่งเรือนที่น่าสนใจมากนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาแบบเบาๆเรียบๆ แล้วก็ฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ ที่แบบอยากได้แบบการใช้งานเพียงแค่ดูเวลาอย่างเดียวอย่างเงี้ย ใครที่ต้องการดูวันวันที่ด้วยเนี่ยผมบอกผมบอกได้เลยว่าเรือนนี้อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบๆมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์หลักๆของเจ้าตัวกากีตัว automatic ที่เป็นตัวไทเทเนียมนะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นไทเทเนียมนะครับที่นอกจากจะเป็นสีนี้แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นไทเทเนียมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นออกแบบแนวแบบไทเทเนียมเลยนะครับทำสีออกมาเป็นแนวสีพื้นเบจนะครับ ก็ทำพรายน้ำหรือว่าเจ้าตัว Super Nova เนี่ยทำออกมาเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนเจ้าตัวตัว black เนี่ยก็จะทำออกมาออกประมาณสีส้มนะครับ ก็ให้ feel ที่ต่างกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบอะไรที่แบบดูแบบเท่ๆหน่อย ผมว่าสีดำตัวนี้ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรแบบเรียบๆหน่อยนึงเนี่ย ผมว่าเจ้าตัวสีนี้ก็ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ เรามาดูใน feeling ของเจ้าตัวในหน้าปัดของเขากันบ้างนะครับ เรามาดูงานของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่างานของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดี ถือว่าเนียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขีดต่างๆ หรือว่าเจ้าตำแหน่งวันที่ตำแหน่งวัน ชั่วโมงอะไรที่มันบอกเวลาอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่างานของเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างเนียบเลยนะครับ เวลาเรามองเนี่ยไม่เห็นตำหนิไม่เห็นจุดอะไรต่างๆที่ที่เราจะสามารถติได้เลยนะครับ คืองานของเขาเนี่ยค่อนข้างเนียบ แล้วโดยเฉพาะตัวเข็มวินาทีเนี่ยอันนี้ผมชอบส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าตัวนี้นะ คือเข็มวินาทีของเขาเนี่ยทำปลายออกมาแบบว่าเหลี่ยมเปี้ยแล้วก็พยายามแบบปัด เวลาเวลาเข็มวินาทีมันเลื่อนเนี่ยมันจะไม่ไปโดนกับปลายขอบสุด ของตัวขีดนะครับ มันจะทำให้เราเวลาดูเป็นวินาทีเนี่ยดูได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแข็งของเจ้าเรือนนี้เลยนะ ส่วนหน้าปัดก็บอกตั้งแต่ สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมกันในหน้าปัดเดียวนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ส่วนฝาหลังนะครับ ฝาหลังของเขาก็จะเป็นแบบการโชว์เครื่องนะครับ โชว์กลไกนะครับ ตัวนี้จะเดินเครื่องด้วย เอช สิบ ซึ่งถ้าเราคุ้นหน้าคุ้นตากับเครื่องประมาณนี้ก็ base แน่นอนเป็น อี ที เอ สองแปดสามหก นะครับ ก็อยู่ในพวก Ocean Star อยู่ในพวก Commander คือ base เดียวกันหมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่บริษัทนั้นจะหยิบยกมาเรียกว่ายังไงนะครับ โดยที่มันแตกต่างกันโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแค่ฟังก์ชันการทำงานวันวันที่ หรือว่าอาจจะเป็นการไขลานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ base base เครื่องเนี่ยจะ base เดียวกันหมดเลยนะครับ ก็พวกนี้ก็อะไรก็เยอะแยะนะครับ service ได้เต็มที่เลยนะครับ ก็ถ้าสีดำเนี่ยผมบอกได้เลย feel ของเขาเนี่ยมันออกแบบดำด้านจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดใครที่กลัวว่าเวลาไปกระแทกไปอะไรเนี่ยมันจะเกิดรอยได้ง่ายเนี่ยผมว่าสีดำก็อาจจะต้องเป็นสีที่ต้องหลีกเลี่ยงหน่อยพึ่งซึ่งแน่นอนนะมันจะเกิดรอยแล้วมันเห็นชัดกว่าแน่นอน อันนี้อันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แต่มันแลกมาด้วยความหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ สีดำแต่ถ้าเกิดสีนี้เวลาเกิดรอยอะไรต่างๆเนี่ยสีไทเทเนียมอย่างเงี้ยมันก็เกิดรอยมันก็อาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าสีดำนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกายี่ห้อหนึ่งที่เป็นต้นตำรับของพวกทางการทหารเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา Field Watch นาฬิกา military หรือว่านาฬิกาสายนักบินต่างๆ ก็เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ น่าน่าจะมีมานานมากพอสมควรแล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล่องกันบ้างนะครับ ตัวกล่องของ Hamilton เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีเลยนะ กล่องของเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนไปกล่องเนี่ยตัวใบประกันเนี่ยก็เหมือนทาง Mido เลยนะ ตัวประกันของเขาเนี่ยจะรับประกันที่ สอง ปีนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ส่วนกล่องของเขาก็ค่อนข้างที่จะดูสวยนะ เป็นกล่องกระดาษนะครับ ที่ทำออกมาเป็นลายไม้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ดูดีเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ หล่อมากนะครับ ใครที่ชอบแบบเอากล่องเอามาโชว์อะไรอย่างเงี้ยผมว่ากล่องของ Hamilton เนี่ยดีเลยนะครับ ดีเลยนะครับ แล้วก็กระทัดรัดไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่หนักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าก็ยังไงวันนี้นะครับผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเจ้า Hamilton ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมีตัวไหนของ Hamilton อีกหรือว่าเพื่อนๆอยากดูเป็นตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยแล้วก็ สมมติในรายละเอียดในคลิปอย่างเงี้ยเพื่อนๆผมไม่ได้บอกไว้เพื่อนๆก็สามารถสอบถามได้เหมือนกันนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ